สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในวันนี้ค่ะ teacher ก็จะมาเฉลยในแบบฝึกหัดเรื่องความน่าจะเป็นนะคะในส่วนของแบบฝึกหัดหน้าที่ 66 นะคะ เพราะว่า 65 เนี่ยเราได้เฉลยไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าพวกข้อนี้ตอบยังไงนะคะ ในการโยนเหรียญบาท1เหรียญ4ครั้ง หาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ อันดับแรกนะคะ เราเจอโจทย์เราต้องพิจารณาส่วนหน้าก่อน ส่วนหน้าเนี่ยคือเขาจะให้เราหา NS จากตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าหาความน่าจะเป็นก็คือหา PE นั่นเอง หา PE ของอะไรล่ะ ของเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ แสดงว่าเหตุการณ์ที่ว่านี้นั่นคือ NE นะคะ หรือจำนวนเหตุการณ์ที่เขาสนใจนั่นเอง ทีนี้เนี่ยอันดับแรกต้องหา NS ก่อน ซึ่งteacher เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าในเรื่องของการหา sample space ของการโยนเหรียญเนี่ย ถ้าสมมติ 1 ครั้งเนี่ยจะเป็น2กำลัง1 2 ครั้งก็เป็น2กำลัง2 3 ครั้งเป็น2กำลัง3และ 4 ครั้งก็ควรจะเป็น2ยกกำลัง4ดังนั้นถ้าเป็น2ยกกำลัง4แล้วเนี่ย นั่นแปลว่า NS ของเราต้องมีค่าเท่ากับ 16 ทีนี้เราจะมาหา NE ทีนี้เราต้องทำการเขียน sample space ทั้งหมดขึ้นมาก่อน ซึ่ง teacher ได้ทำการเขียนไว้ให้แล้วนะคะ แบบนี้ sample space ทั้งหมดของการโยนเหรียญ 4 ครั้งนะคะ ประมาณนี้เนาะ ครั้งที่ 1 เนี่ย ครั้งที่ 1 ออกหัวกับก้อยได้ ก็กระจายไปเรื่อยครั้งที่ 2 ออก ถ้าครั้ง 1 ออกหัว ครั้งที่ 2 ออกหัวก้อยได้ ถ้าครั้ง 1 ออกหัว ครั้งที่ 2 ออกหัว ครั้งที่ 3 ออกหัวได้ ใช่ไหมคะ เราก็กระจายไปครบทุกอันเลยเนาะ จนเป็น 16 อันอย่างที่เห็นนะคะ ไล่ตั้งแต่หัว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 ไปจนถึงก้อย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 นะคะ ทีนี้เราไปดูเงื่อนไขซิว่าเหตุการณ์ที่เขาสนใจเนี่ยคืออะไร ข้อ 1 หงายด้านก้อยอย่างน้อย 2 ครั้ง ไปดูเลยหงายก้อยอย่างน้อย 2 ครั้ง อย่างน้อย 2 ครั้งหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า 2 ครั้งได้ มากกว่า 2 ครั้งได้ แต่อย่างน้อยต้อง 2 ครั้ง คือห้ามเป็น 1 ครั้ง ต้องเป็น 2 ครั้ง 3 ครั้ง หรือ 4 ครั้งขึ้นไปนะคะ นั่นหมายความว่าเราไปดูซิว่าก้อย หงายก้อยใช่ไหมคะ ไปดูซิว่าอันไหนที่มีตัว T 2 อัน 3 อัน และ 4 อันเนาะ 2 อัน 3 อัน และ 4 อัน นี่ไง 2 อัน ใช่ไหมคะ ตัว T 3 อัน นะคะ ตัว T ตัว T 2 อัน 2 อัน 3 อัน 2 อัน 3 อัน 3 อัน 4 อันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรงที่ teacher ติ๊กถูกเนี่ย เป็นตัว T ที่เยอะกว่า 2 อันขึ้นไป ก็แสดงว่าเอาหมดเลย นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ นั่นหมายความว่า NE ของข้อนี้เป็น 11 ดังนั้นข้อนี้ PE เท่ากับ 11 ส่วนด้วย 16 นั่นเองนะคะ ใช้ NE ส่วน NS เนาะ PE เท่ากับ NE ส่วน NS เหตุการณ์ที่ไม่หงายก้อยเลย แปลว่าอะไร แปลว่าต้องเป็นหัวทั้งหมด ซึ่งมีตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวคือตัวแรกเนาะ ดังนั้นข้อนี้ตอบได้เลยว่า1ส่วน16นะคะ PE เท่ากับ1ส่วน16 ถัดไปข้อที่2 เหตุการณ์ที่หงายด้านหัว อุ้ยขอโทษค่ะ หายไปไหนล่ะ ขอโทษนะ เหตุการณ์ที่หงายด้านหัวกับด้านก้อยเท่ากัน เรามีทั้งหมด4ครั้งใช่ไหมล่ะ แสดงว่าเท่ากันก็คือ2ครั้งเนาะ มันก็เป็นอันที่ teacher นั้นขีดไฮไลท์สีเขียวไว้นั่นเองนะคะ ก็คือนี่ไง2อันหัวก้อยเท่ากันนะคะ หัวก้อยเท่ากัน หัวก้อยเท่ากันนะคะ มันจะมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ 1 2 3 4 5 6 6 เหตุการณ์ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบเลย PE เท่ากับ6ส่วน16 นั่นเอง ทีนี้6ส่วน16 เราสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ teacher เอา2ไปหารก่อนแล้วกันนะคะ 2 3 6 2 8 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็จบนะคะ ข้อนี้เลยตอบ3ส่วน8นั่นเอง ถัดไปในการทอดลูกเต๋าพร้อมกัน1ครั้ง บอกแล้วถ้าเกิดเจอโจทย์ลักษณะนี้ให้หา sample space มาก่อนเลยนะคะ sample space เท่ากับ36 เราเคยเรียนกันมาแล้วเนาะ การทอดลูกเต๋า2ลูกนะคะ ลูกเต๋า2ลูกพร้อมกัน1ครั้ง sample space ของเราเป็น36 teacher เขียนไว้ตรงนี้นะ จากนั้นให้เราหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ ข้อที่1 เหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋า ดูนะ แต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกแรกเนี่ย แต้มลูกแรกนะคะ มากกว่าแต้มลูกที่2 แต้มลูกแรกมากกว่าแต้มลูกที่2 เราไปดูใน sample space ของเราค่ะ อันนี้ teacher เอามาให้ดูเขียนมาให้ดูแล้วว่า sample space ของเรามี 36 อัน กระจายเป็นดังนี้ แต้มลูกแรกมากกว่าแต้มลูกที่2ก็คือ ดูนะลูกนะ อันนี้คือแต้มแรกตัวหน้าคือแต้มแรกตัวหลังคือแต้ม2ตัวหน้าคือแต้มแรกตัวหลังคือแต้ม2รู้แบบนี้แล้วรู้หรือยังว่าอันไหนคือตัวหน้าตัวหลังแต้มหน้าแต้มหลังแต้มแรกแต้มหลัง แต้มแรกนะ ตัวเลขแต้มแรกต้องมากกว่าตัวเลขแต้ม2นี่ไงคะ1เนี่ยไม่ได้แน่นอนก็ต้องเป็น2 1เห็นไหม2มากกว่า1ใช่ไหมคะ3 1 3 2 3มากกว่า1และ3มากกว่า2จะมา3 3ไม่ได้เพราะมันเท่ากันเนาะ4 1 4 2 4 3 5 1 5 2 5 3 5 4 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5ทั้งหมดมี15ตัวนะคะนับแล้วได้15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15นะคะ15เราก็ใส่คำตอบได้เลยว่าข้อนี้ตอบPE เท่ากับ15ส่วนด้วย36หรือใช้แม่3ตัดได้เลย3 5 15 3 12เป็น36ข้อนี้ตอบ12 5ส่วน12นั่นเองนะคะ ถัดไปเหตุการณ์ที่ได้ผลรวมหน้าลูกเต๋าทั้ง2ลูก แต้มรวมก็คือมาบวกกันหน้าลูกเต๋าทั้ง2ลูกเป็น9ก็คือ แต้มลูกเต๋ารวมกันเป็น9นั่นเองเนาะทีนี้มาเช็คเลย อะไรบวกกันได้9บ้างอะไรบวกกันได้9แน่นอนค่ะ4 5แล้วก็5 4ใช่ไหมคะบวกกันได้9นะคะ6 3นะคะ3 6ก็บวกกันได้9นะคะ มีทั้งหมด4ตัวที่บวกกันได้9เราก็เขียนได้เลยว่า PE เท่ากับ4ส่วน36นั่นเอง นะคะถัดไป เหตุการณ์ที่แต้มรวมบนหน้าลูกเต๋าทั้ง2ลูกเป็น12แต้มรวมเป็น12มีอันเดียวเท่านั้นเลยนะคะ6บวก6นั่นเอง PE ก็เท่ากับ1ส่วน36อ๋อนิดนึงข้อนี้นะคะขออนุญาต ตัดเป็นสัดส่วนอย่างต่ำ4 1 4 4 9 36นะคะ ถัดไป เหตุการณ์ที่แต้มรวมบนหน้าลูกเต๋าทั้ง2ลูกเป็น14ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลยมากสุดได้12ตอบ0ส่วน36หรือเท่ากับ0นั่นเองนะคะ เหตุการณ์ที่แต้มรวมบนหน้าลูกเต๋าทั้ง2ลูกน้อยกว่า7แต้มรวมน้อยกว่า7อ้าวหาเลยนะคะแต้มรวม บนหน้าลูกเต๋าน้อยกว่า7ใช่ไหมคะ แปลว่าอันนี้ได้น้อยกว่า7เป็น7ไม่ได้แต่ว่าเป็นได้เต็มที่แค่6เห็นไหมเป็นได้เต็มที่แค่6นะคะ นี่เป็นได้แค่นี้อันโซนนี้ได้หมดเลยเนาะ ครึ่งหนึ่งนะคะทีนี้นับซิมีกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะ15ก็ตอบได้เลยว่าเป็น15ส่วน36 PE เท่ากับ15ส่วน36หรือใช้แม่5ตัดนะ5 35แล้วก็52 32นะคะ เป็น36